บางคนก็บอกว่าโอ้โห ยังคงมีน้ำท่วมอยู่เลย แต่ว่าชีวิตมันต้องใช้นะ ยิ่งเราเสพข่าวเครียดๆแบบนี้บางครั้งการที่เราได้ออกไปผ่อนคลายสำคัญมากๆเลยนะคุณผู้ชม
ใช่
อืม
เราก็ยังสามารถที่จะใช้ชีวิตไปท่องเที่ยวในจุดที่มันยังคงปลอดภัย แล้วก็ธรรมชาติยังคงสวยงามอยู่ด้วยค่ะ อยากจะชวนทุกท่านนะคะ ไปเที่ยวภาคตะวันออกกันค่ะ ทั้งธรรมชาติ วัฒนธรรม อาหารก็อร่อยด้วย เป็นการพักผ่อนที่ผสมผสานกันอย่างลงตัว รอคุณผู้ชมไปสัมผัสด้วยตัวเอง แล้วอย่าลืมนะคะว่าเวลาไปเที่ยวถ่ายคลิปลง TikTok มาด้วย เพราะว่าคุณอาจจะเป็นผู้โชคดีได้รับของรางวัลจากการไปเที่ยวในครั้งนี้ค่ะ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยภูมิภาคตะวันออก ร่วมกับอมรินทร์ทีวี ชวนคุณร่วมกิจกรรม กินไปเที่ยวไป สุขใจตะวันออก สัมผัสความงดงามของธรรมชาติ ทะเลที่ใสสะอาด กิจกรรม adventure สุดมัน อาหารทะเลแสนอร่อย และผลไม้นานาชนิด รวมถึงสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆ ที่คุณไม่ควรพลาด ไปเที่ยว 9 จังหวัดภาคตะวันออกสระแก้ว ปราจีนบุรี นครนายก ฉะเชิงเทรา สมุทรปราการ ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดแล้ว มาร่วมกิจกรรม TikTok Challenge พร้อมติด Hashtag ออกรถออกชาติที่ภาคตะวันออก ทำคลิปรีวิวร้านอาหาร และสถานที่ท่องเที่ยวที่ไหนก็ได้ ในภาคตะวันออกในสไตล์ของคุณ สนุกสนาน ตลก แหวกแนว แบบไหนก็ได้ ภายใต้คอนเซปต์ กินไปเที่ยวไป สุขใจตะวันออก คลิปของใครโดนใจรับรางวัลสุดพิเศษจากททท.ไปเลย บัตรกำนัลที่พักวิลล่าพนาลัยรีสอร์ทจังหวัดนครนายก หรือหูฟังไร้สาย Marshall Minor 3 Black ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์และ Facebook อมรินทร์ทีวีถึง 30 กันยายน 2567 นี้ ออกไปเที่ยวภาคตะวันออกกันเยอะๆ ไปช่วยกันอุดหนุนของกินของฝากจากผู้ประกอบการและชุมชน เพื่อเป็นการช่วยกันขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศกัน
ไปค่ะ สามารถเอาคลิปเก่ามายำไปก่อนได้ไหมอะ
เอ้า
เอาช่วงนี้ยัง
ไม่ได้เอาใหม่ๆเลยเออ
ต้องเอาใหม่ๆเลยเหรองั้นก็ต้องลาแล้วแหละ
เออ
เออ
ออกรถออกชาติที่ภาคตะวันออก อย่าลืมคุณผู้ชมไปเที่ยวติดแฮชแท็กกันด้วยนะคะ เพราะว่ากิจกรรมนี้กินไปเที่ยวใจสุขใจกินไปเที่ยวไปสุขใจภาคตะวันออก แล้วก็ร่วมกันกับอมรินทร์ทีวีของเราด้วย แล้วเวลาจะไปเที่ยวจะไปทำคอนเทนต์จะไปถ่ายคลิปตรวจสอบดูหน่อยว่าสภาพมือถือคุณผู้ชมเนี่ยยังพร้อมที่จะถ่ายคลิปสวยๆอยู่หรือเปล่า
อืม
ถ้ามันเริ่มไม่ไหวแล้ว เอารุ่นใหม่รุ่น